<laughs> จะถึงแล้ว เฮ้ย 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 วัด นี่ไง นี่ไง มันต้องอย่างงี้ดิวะ อันที่สามและ โอ้โหโบนัสซ้อนมาอีกครั้งที่สองเว้ยคุณผู้ชม กะว่าแบบ มันไม่ยังไม่มา โอ้โห มาว่ะ โอ้โห สองสามสองพันเก้าสามสองเจ็ดห้าคุณผู้ชมอุ้ยโบนัสซ้อนอีกแล้ว
คำเตือน คลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะ น้องๆ หนูๆ ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำและใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะจ๊ะ อู้ คามุย ไปแล้ว
อ้าวแล้วคุณผู้ชมสวัสดีทุกคนด้วยนะจ๊ะ มาพบกับช่องบังอีกเช่นเคยนะจ๊ะ มาในงบ สองพัน นะคุณผู้ชมนะ กับสล็อตฟาโรนะจ๊ะ เช่นเคยนะ สล็อตฟาโรแบบเช่นเคยเลยนะจ๊ะ <laughs> มาถึงก็เคเลยเมื่อกี้ สุดยอดเลยคุณผู้ชม อ่า ใครที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะ และ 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 และโบนัส เฮ้ย โอ้โห เปิดมาเท่าไหร่เนี่ย โบนัสเลยเนี่ย คุณผู้ชม <laughs> รั่ว โอ้โห คูณสองสิบสองครั้ง คูณสองสิบสองครั้งมาทุกคน เฮ้ย เอาก็เอาวะ เอา ดูสิ เกลือเปล่า เกลือเปล่า ดูสิ ดูสิ เอาแล้ว ครึ่งทางแล้ว ยายแปดสิบ เอาละครั้งที่เก้า ครั้งที่สิบ เอายังไง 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 สิบเอ็ด <laughs> โอ้สิบสอง โอ้ย เรียบร้อย ประเดิมเกลือ <laughs> ประเดิมเกลือคุณผู้ชม <laughs> จะรู้ว่าประเดิมเกลือว่ะ เอ้ย เอามาไปไปไป ถือว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคุณผู้ชม ถือว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น <laughs> โอ้โห มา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  เดี๋ยวพูดจบเลย ใครที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะจ๊ะ เอ้ย เป็นกำลังใจให้นิดนึง นิดหน่อยก็ยังดีนะจ๊ะ ให้ยอด ซับถึงสองร้อยหน่อยเร็ว เป็นกำลังใจให้หน่อย <laughs> จะถึงแล้ว เฮ้ย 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 วัด นี่ไง นี่ไง มันต้องอย่างงี้ดิวะ เออ สามเท่าว่ะ สิบสี่ครั้งว่ะคุณผู้ชม เอาไง เอาไง ลุ้นกัน ลุ้นกันให้เยี่ยวเหนียวไหมข้างหนึ่ง ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม ครั้งที่สาม และ โอ้โห โบนัสซ้อนมาอีกครั้งที่สองเว้ยคุณผู้ชม โอ้โห ต้องได้เด็ดๆแล้วปะวะ แต่เดิมพันเราอยู่แค่ยี่สิบห้าคุณผู้ชมนะ โอ้ มันเซ็งตรงนี้แหละ ไม่กะไม่ กะว่าแบบ มันไม่ยังไม่มาโอ้ย มาว่ะโอ้โห โอ้โหสองสามสองพันเก้า โอ้โหตอนแรกกะว่ามันจะไม่มาก็เลยเล่นแค่ยี่สิบห้าเดิมพันนะคุณผู้ชมนะ โอ้โห มาว่ะอันที่เก้าอยู่เลยนะคุณผู้ชมนะขอเด็ดเด็ดเด็ดดวงอ่ะขอเด็ดเด็ดเด็ดดวงได้ปะเด็ดดวงอ่ะโอ้โหมาเลยว่ะมามามา สามพันแล้ว โอ้โหสุดยอดสุดสามพันสองว่ะ เอาว่ะเอาว่ะ สามสองเจ็ดห้าอุ้ยโบนัสซ้อนอีกแล้ว เฮ้ย โบนัสซ้อนสองคลิปติดแล้วปะเนี่ยใช่ปะเนี่ยไม่ใช่ดิ โอ้โห โบนัสซ้อน โบนัสซ้อนโอ้โหจำผิดนะจำผิด <laughs> โอ้โห โบนัสซ้อนโบนัสเลยเฮ้ย สิบห้าช่วงนี้โบนัสซ้อนโบนัสบ่อยมาก โอ้ยมาว่ะมาว่ะ สี่สิบสองครั้งเลยนะคุณผู้ชมนะ โอ้โหต้องได้เต็มๆแล้วเหรอวะ ต้องมาแล้วต้องมาแล้วต้องมาแล้ว สิบเจ็ดสิบแปด โอ้ my god เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหพระเจ้า พระเจ้าพระเจ้ามาโปรดว่ะ โอ้โหมารัวๆเลยว่ะห้าพันแล้วนะคุณผู้ชม โอ้โหสุดยอดจริงๆเลยคุณผู้ชม อึ๊บยังไงว่าไง ยี่สิบเอ็ด ต้องมานะต้องมานะต้องมาแล้วนะ ยี่สิบสองและยี่สิบสาม เฮ้ยใช่ปะเนี่ยใช่ปะเนี่ย อึ๊บ ยี่สิบสี่ว่ะเออนี่นิดหน่อยหน่อย <laughs> ยี่สิบห้าคุณผู้ชม เอาไงล่ะยี่สิบห้ามาละ ยี่สิบหกไม่มาว่ะ เฮ้ยไม่เป็นไรเหลืออีก ตั้งเกือบสี่สองเอ้ยเท่าไหร่อ่ะ เกือบสิบครั้งอ่ะ สิบสามครั้งได้เนี่ย ไม่เป็นไรลุ้นลุ้นเหลือสิบสองครั้งเนี่ย ไม่มาก็ไม่รู้จะยังไงแล้ว <laughs> โอ้โห <coughs> เอ้ย นิดนิดหน่อยหน่อยนิดนิดหน่อยพอแบบกุ้มกิ่ม ชุ่มฉ่ำหัวใจ ปึ๊บโอ้โห ยังยัง ห้าสองเจ็ดศูนย์นะ ปึ๊บ คิวอ่ะคิวคิวคิวแมน <laughs> ห้าสามศูนย์ศูนย์เคว่ะเคว่ะ ปึ๊บ ห้าสามเก้าศูนย์นะคุณผู้ชมนะ ตอนนี้นะยอดนะยอดชนะนะอีกสองครั้งเอง โอ้ลุ้นว่ะ อืมขอมาอีกได้ไหมขอมาอีกโอ้ยมาจริงว่ะมานิดเดียวเลย <laughs> อีกแล้วครั้งสุดท้ายมาหนักๆโอ้โหไม่มา โอเคคุณผู้ชมห้าพันสี่สามห้าโอ้โห ได้เบอะเลยนะโอ้โหมาแป๊บเดียวจริงๆเลยนะคุณผู้ชมนะ โอ้โหกำไรเลยกำไรบานอยู่นะวันนี้โอเคคุณผู้ชม ยอดทั้งหมดเจ็ดหก ศูนย์เจ็ดนะใน งบ สองพัน นะคุณผู้ชมนะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะแล้วเจอกันใหม่ คลิปหน้านะจะเป็น แนวไหน จะเป็นเท่าไหร่นะติดตามกันด้วยนะคุณผู้ชมนะห้าโมงเย็นทุกวันนะวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ